ในมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิด ต่อด้วย Flash News ก่อนบ่ายคลายเครียดตอนสงครามพิตตี้ และรายการโต๊ะจีน จบแล้วชมเที่ยงวันทันเหตุการณ์ค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับเข้าสู่การแข่งขันมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิด กับการแข่งในรอบคอนเสิร์ต Top Teen ของน้องๆทั้ง 12 คน ซึ่งตอนนี้แข่งผ่านไปแล้ว 7 คน
น้องโบนัสร้องเพลงทุกครั้ง กรรมการมีความสุขจริงๆ
น้องน้ำฝน
ที่แท้ก็เพิ่งเข้าใจ ว่าความรัก เป็นไง
ชอบน้ำฝนมากๆเลย เวลามองน้ำฝนทีไรเหมือนแบบเราส่องกระจกเลย
น้องภู
ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป
ยังคงเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์
ใบเตย
ลมหายใจ
ไม่มีอะไรจะพูดเลยจริงๆลูกนอกจากคำชม
พบกับน้องจ๋า
อย่าจากไปไหน โปรดอยู่กับฉัน
โดยรวมแล้วเพลงนี้ถือว่าสมบูรณ์ค่ะ เยี่ยม
ชาวสุราษฎร์เป็นกำลังใจให้เขาด้วยหนุ่มออฟ
น้อยฉันเคยได้
วันนี้ใครจะออกมาโชว์ผลงานกันบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ
และสำหรับตอนนี้เรามาลุ้นดีกว่านะครับ นักร้องคนต่อไปเป็นใครครับน้องแมงมุม
น้องคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะประกวดมากี่รอบกี่รอบก็ตามเนี่ย น้องไม่สบายทุกรอบเลยค่ะ แต่ว่าเราถือว่าน้องเนี่ยฝีมือไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ น้องยะหยาค่ะ
น้องยะยา
น้องยะหยาวันนี้ ฉันกดใช้แกเลยดีกว่า
เดี๋ยวนะครับ
ใช้เวทีคุ้มและบุคลิกหนูดีมาก
วันนี้เป็นกำลังใจให้เธอด้วยดีกว่า น้องยายา
ทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเธอ ใจมันคอยบอกตัวเองอยู่เสมอ ว่าเธอนั้นเป็นสุข ไปแล้ว ทุกครั้งที่ฉันเห็นภาพเธอ วันคืนเก่าๆก็กลับมาเสมอ มีแต่เธอที่จะไม่กลับมาแล้ว ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่ฉันยังไม่เคยพูดสักที และมีอีกหลายอย่างที่ไม่เคยทำจนวันนี้ รักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดี ว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ เป็นความฝัน จะพบกัน อีกได้ไหม หากฉันนั้นรู้ตัว ก็คงจะไม่มัวเก็บมาจนวันนี้ โอ้คนดีฉันคงได้บอกไปแล้ว ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่ฉันยังไม่เคยพูดสักที และมีอีกหลายอย่าง ที่ไม่เค ยทำจนวันนี้ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดี ว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ เป็นความฝัน และสักวัน จะไปหา ขอบคุณค่ะ
ยะหยา ยะหยาเนี่ยป่วยบ่อยมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
เวลามาแข่งขันอย่างเงี้ยที่เวลาเราป่วยแล้วเราต้องสู้ต่อเนี่ยทำไงบ้าง
ก็เพราะว่าใจหนูมันสั่งให้หนูร้องหนูก็เลยต้องทำให้เต็มที่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมาฟังนะครับคอมเมนต์จากคณะกรรมการดีกว่าพี่ตั๊กครับ
เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะยากอยู่ สิ่งที่มันแบบ ที่มันทำให้ drop ลงไปคือในท่อนต่ำหนูรู้ตัวใช่ไหมคะเนาะแล้วมันท่อนต่ำเยอะซะด้วยสิ
มีอย่างหนึ่งที่จะบอกว่าถ้าเกิดจะเลือกร้องเพลง ช้าๆหนืดๆเครื่องดนตรีน้อยๆแบบนี้ ต้องใส่ใจกับทุกคำที่จะออกจากปากเรา
ทุกเพลงนะครับ การขึ้นหัวเพลงมาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่ตอนนี้พอหนูมาต่ำมาเงี้ยมันเหมือนมันยืดยาดจริงๆฮะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ขอฝากตรงนี้เอาไว้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายพี่ฝ้ายครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ใช้ประกวดได้นะ แต่เราต้อง จัดลำดับแล้วก็วางระเบียบการร้องให้ดีๆ ตรงสูงมันก็สูงมาก ตรงต่ำมันก็ต่ำมาก เราจะร้องยังไงที่มันฟังแล้วมันได้ความรู้สึกทั้งคู่
ขอบคุณค่ะ
พ่อแม่ครับโรงเรียนที่อังกฤษตอบ